หากย้อนเวลาได้พวกคุณอยากกลับไปเป็นเด็กล่าฝันอย่างพวกเขาไหม สุดารัตน์ เผ่าปฏิมากร เกฟ V2 โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองโตขึ้นฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนักร้องนักแสดง พลธนันวัฒนชาติวงศ์นิว V4 โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์โตขึ้นฝันอยากจะเป็นนักร้องยืนบนเวที Impact และป้ายไฟชื่อตัวเอง ชยานทัศน์อยู่เป็นแก้วน้ำแข็ง V6 มหาวิทยาลัยกรุงเทพโตขึ้นฝันอยากเป็นนักดนตรี ธนบัตรงามกมลชัยบอส V10 โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยลพบุรี โตขึ้นฝันอยากจะเป็นคุณครูสอนเปียโนสอนเต้นและมีคอนเสิร์ตของตัวเอง อนบทองบริสุทธิ์ปอ V12 โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาโตขึ้นฝันอยากเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกรผู้กำกับและแพทย์ ณัฐวัฒน์ดีวงกิจต้น V13 Wales International School โตขึ้นฝันอยากเป็นนักร้องที่มีคนฟังมากมาย ต่างคนต่างที่มา ต่างคนต่างความฝัน จากทั่วประเทศคัดเหลือ100ชีวิต จาก100ชีวิตคัดเหลือ12ชีวิตพวกเขามาพบกันที่บ้านหลังนี้ True Academy Fantasia Season 7 รายการเรียลลิตี้โชว์ของคนมีฝันที่สร้างความผูกพันระหว่างผู้เข้าแข่งขันและผู้ชม ผ่านหน้าจอทีวีตลอด 24 ชั่วโมง กินพร้อมกันนอนพร้อมกัน เรียนพร้อมกันและล่าฝันไปด้วยกัน มิตรภาพความผูกพันความฝันการแข่งขันและโจทย์ทุกโจทย์กำลังสอนให้พวกเขาได้รู้จักชีวิตของคนมีฝันก่อนที่จะเรียกตัวเองว่าศิลปิน เรื่องราวของ 12 นักล่าฝันกับ 84 วันแห่งการไล่ล่ากำลังจะจบลงแล้วในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ 6 นักล่าฝันที่เหลืออยู่ใครจะได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันคนที่ 7 ของประเทศไทย และเวทีแห่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาได้หรือไม่ผลโหวตจากผู้ชมทั้งประเทศจะเป็นผู้ตัดสิน